วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ที่บริเวณเขื่อนน้ำพุง อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร พลตรีบุญสินพาดกลาง ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ร่วมตรวจเยี่ยมการฝึกบรรเทาสาธารณภัยแบบบูรณาการ ระหว่างกรมทหารราบที่ 3 ร่วมกับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 7 สกลนคร และภาคีเครือข่าย โดยมีนายพูนศักดิ์ วานิชวิเศษกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยนายพิทยากุดหอม ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 7 สกลนคร ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ได้นำบุคลากร อุปกรณ์ และเครื่องจักร ร่วมสาธิตการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแบบบูรณาการ ในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากอัคคีภัย อาคารถล่ม และอุทกภัย ทางด้านพันเอกสุคนธรัตน์ชาวพงศ์ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 3 ได้นำกำลังพลของหน่วยกรมทหารราบที่ 3 ร3001 ร3003 โรงพยาบาลค่ายกฤษณ์สีวรากองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 23 เข้ารับการฝึกตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 โดยได้แบ่งการฝึกเป็น 2 สถานี ประกอบด้วย สถานีที่ 1 อาคารโรงน้ำตาลถล่มและอัคคีภัย การค้นหาทางกายภาพ การค้นหาทางเทคนิค การกู้ภัยอาคารถล่ม การให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์ การบูรณาการในสถานการณ์ฉุกเฉินอัคคีภัย โดยใช้เครื่องจักรกลที่มีประสิทธิภาพของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 7 สกลนคร เข้าดำเนินการฝึกของทุกหน่วย สถานีที่ 2 การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เป็นการฝึกการแจ้งเตือนการอพยพประชาชนจากพื้นที่ประสบอุทกภัยนำส่งศูนย์พักพิง การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ผู้ป่วย ผู้ป่วยติดเตียง การช่วยเหลือประชาชนที่ไปหาปลา และเกิดอุบัติเหตุเรือล่ม การตั้งโรงพยาบาลสนาม โดยทั้งสองสถานีได้มีการจัดตั้งศูนย์สั่งการการติดต่อสื่อสาร การตั้งจุดระดมทรัพยากร การบัญชาการเหตุการณ์ ทำให้กำลังพลเจ้าหน้าที่อาสาสมัครทำงานร่วมกันในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่เป็นเอกภาพ พี่น้องประชาชนมีความเชื่อมั่นในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตนเอง เป็นการเสริมสร้างศักยภาพและความเข้มแข็งของหน่วย ตลอดจนภาคีเครือข่าย สามารถประสานการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยการฝึกเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
โรงงานน้ำตาลน้ำพุงถล่มได้รับแจ้ง